เราต้องอ่านด้วย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มาอ่านยายจิ๋วกับยมทูต
เหรออันนี้เป็นนิทานเรื่องยายจิ๋ว
จิ๋ว
<laughs> กับยมทูตนะคะวันนี้เราจะมาทำศิลปะกันนี่เลย
แล้วปะหมู
ทำมาเรานั่งลงดีศิลปะส่งคุณครู วันนี้ดูสิเขาให้ทำอะไรเนี่ยเขาให้ทำบ้านแบบนี้นะคะวันนี้เราจะมาสอนน้องโฟก
ยายคือยายจิ๋ว
ใช่อันนี้คือยมทูตตัวขาว
ยมทูตกับยายจิ๋ว
โอเคเร็วมา
อันนี้ ยายจิ๋วกับยมทูต
โอเคเดี๋ยวแม่เลื่อนกล้องก่อน
เอ๊ะ
นั่งลงนั่งลงต้องแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูสิว่าเขาให้ทำยังไงเอากรรไกร
เดี๋ยวหนู
อันดับแรกเราก็จะ
ตัด
ตัดกระดาษดึงกระดาษนี้มาก่อน นี่ไงเดี๋ยวนะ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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัดตามรอยนี่
เลย
ตัดนี้ก่อนตัดมานี่เลยแบ่งครึ่งมานี่เลย โอเค โอ้ยตัดเก่งมากแม่ซื้อกรรไกรตัดมาให้แล้ว โอเคตัดเก่งมากเอาตรงๆครับตรงๆครับลูกตรงๆมาอย่างนี้ นี่ก็ตัดเลยน้องตัดตามนี้นะเอาสีขาวออก
เดี๋ยว
จับเองเลย
หนูโดนเนี่ย
ไม่โดนหรอก เนี่ยตัดตรงไปตรงๆ เราต้องฝึกทักษะ โอ้ยมาทางนี้หน่อยสิ นี่ <laughs> ไม่เป็นไรนี่แหละ เราทำของเราเอง เลยตรงๆไปทางนี้สิลูกบังคับกรรไกรบังคับกรรไกรให้มันมาทางนี้ให้ได้ ใช่เราต้องบังคับกรรไกรให้ได้นะครับ ตัดติดโอ้ยไม่ใช่ตัดให้มันสีขาวไม่ต้องเห็นสิลูก ต้องบังคับมือ ตัดค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆมัน <laughs> ดูค่ะฝีมือการตัดกระดาษนะคะ
แม่
<laughs> แล้วก็ตัดตรงนี้
อันนี้คือแมว
มันตัดเป็นไหม เดี๋ยวแม่จะตัดให้ได้ไหมนั่นนะโอเค เรามาตัดกระดาษกันนะคะ
ยายจิ๋วกับยมทูต
เดี๋ยวขอสต็อปไว้ก่อนนะเพราะว่า
อันนี้คือ
เดี๋ยววิดีโอยาวเกิน
ยายจิ๋วอัน
เราก็ตัดกระดาษเสร็จแล้วนะคะนี่เลยไหนดูดิ
ก็
มาต่อไปเราก็จะมาติดกาวกันน้องโฟกัสนั่งตรงนี้ครับโอเค นี่ติดตรงนี้ติดตรงนี้แม่จะบอกว่าติดตรงไหนบ้าง ติดตรงสีเหลืองๆเห็นไหม ครับ โฟกจะติดกาวแล้วนะครับติดเลยโอเค
แบบนี้
แล้วก็ติดตรงนี้ด้วยนะครับ
ให้เสร็จแล้วนี้
โอเค
หนึ่งอัน สองอัน
โอเคนี่เดี๋ยวให้ติดกาวตรงนี้อีก ติดตรงนี้อีกครับแม่พับตรงนี้ก่อน นี่น้องโฟก็จะติดกาวนะคะ แล้วเราก็ต้องติดตรงนี้กัน ติดยังโอเคติดตรงติดโอเค โอเค ติดกาวเลย เราจะทำงานส่งคุณครูนะคะอันนี้เป็นงานศิลปะของเขาเรื่อง ยายจิ๋วกับยมทูตแล้วเขาก็จะมีเป็น ให้เรามาทำเป็นกิจกรรมทาย่างเสร็จยังครับ เสร็จยัง เสร็จเลยทาให้ทั่วๆเลยครับ แล้วเราก็มาติดกาวกัน คือติดยังไงก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อนี่เอานี้มาติดตรงนี้เอานี้มาติดตรงนี้ปึ๊บ เอานี้มาติดตรงนี้เห็นไหม นี่ อ้าวนี่ติดตรงนี้นี่ นี่ไงเห็นไหม เพื่อนเห็นกันไหมอ๋อน้องเก้าเดี๋ยวมันติดกาวตรงนี้เลย ติดกาวตรงสีเขียวด้วย นี่เลยนี่นะคะนี่ก็จะเป็นบ้านแล้วใกล้แล้ว แล้วเราก็เอานี้นี่โฟกเอาสีชมพูติดกันตรงนี้ ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยอันนั้นนะเดี๋ยวค่อยทำสิลูกโอ้นั่นเดี๋ยวกาวแห้งอ่ะเอาสีชมพูมาติดตรงนี้เอาช่วยแม่จับหน่อยช่วยแม่จับหน่อยช่วยแม่จับหน่อยโอเค แล้วน้องเอายายจิ๋วแปะเลย เอาแปะตรงแถบตรงนี้ลูกเอายายจิ๋วอยู่ฝั่งนี้ยายจิ๋วอยู่ฝั่งนี้อ่ะนี่อยู่ฝั่งนี้ เอาตัวนี้แม่ติดกาวแล้วอ่ะ เดี๋ยวมาทูตอยู่ฝั่งนี้
ก็ทำ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรทับไปได้อ่ะ มันนอนไป
เหนียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เช็ด ไหนไหนดูสิดูสิเอาโชว์กล้องหน่อยนี่ไงยายจิ๋วกับยมทูตของน้องโฟกนะคะเสร็จแล้วน้องโฟกนั่งตรงนี้น้องโฟกนั่งตรงนี้ นี่เสร็จแล้วนะคะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูกัน โอเค
มันตีกัน
บ๊ายบายสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ